โอ้ เปิ้นเฮ็ดหยัง โอ้ เล่นของเล่นบ่ เล่นหยัง ป๊าด คือหลายแท้ของเล่น คือหลายแท้ ขอแหน่เด้อ หนึ่งเด้อ ขอคันหนึ่งเด้อ รถจก รถจกมา ขอคันหนึ่งเด้อ ขอคันหนึ่งเด้อ ว้าย ขอแหน่ โอ้ย เอารถหลังเด้อ รถหลังอ่ะ โอ้ รถฮ้าง เอารถฮ้างให้กันเลย ไป เออ หนาว เอารถแมคโครมา ใส่รถแมคโคร มันบ่ให้อ่ะ โอ้ รถน้อย รถพังเด้อนี่พุ้นน่ะ โอ้ เอารถพังมาให้กันเว้ย โอ้ รถพังเด้อนี่ เออ ไปมา ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อุ้ย ยิ้มหน่อย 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 ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน เร็วๆ